เจอแล้วครับนี่สาเหตุที่แท้จริงมันนี่ โอ้ย หาอยู่ เป็นหนูอีหลี คิดว่าแม่นหนูกับหนูอีหลีมันเนี่ย เนี่ย โอ้ตายฮะ ตั้งหลายตัวลงไปหลายตัว 3-4 ตัวแล้วลงไปตั้งลุม นี่ลูกมันนี่พ่อแม่มันอยู่ใส่บุญนี่ มึงดู นี่หนู หนูคักคัก คนไหนยัง ได้ยินเสียงห้องอยู่ข้างในก็ได้ ตายมาหาขึ้นอยู่จังซี่วะเนี่ย มากินน้ำเลี้ยงเอ้ย น้ำเลี้ยงกันยอดบักพร้าวเจ้าพร้าว กินเบิดก้อนก็บ่เป็นหมากเป็นหน่วยแล้ว เฮ็ดจังไดเนี่ย โอ้ ตายแล้ว เบิ่งดูตัวนี้มันหนีตายอันนี้บ่ทันได้ ตายได้เนี่ยมาหมุนลี่อยู่นี่ อ๋อดู มันหนามึนแท้นี่ขย้อนบอกพร้าวบ่ใหญ่ ป้าตัว มันหนี ไปลี่ทั่วทีปทั่วแดนตัวนี้ โทษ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 ก็ย้อนบ่ได้กินบักพร้าวน้ำหอมนะ นี่ละย้อนมีหนูมันก็ยังเป็นหมากจังซี่นี่ นี่ผลลัพธ์ของมันนี่ มันจะเป็นเลี้ยน้ำเลี้ยงของมัน เจ้าบักพร้าว บ้านนี่เฮ็ดหน่วยบักพร้าวเป็นลูกจังซี่แล้วบ้านนี่ บ่สมบูรณ์ ฮะ หน่วยจังซี่ ดู เสียหายเบิด มาได้แท้หันมีหนูอยู่ทางใน โอ้อยู่ตรง 3-4 กาบพุ่นนะเอาออกมานี่ แม่มันไปใส่บุญเนี่ย แม่มันไข่ไว้ก็จิไปหากินอยู่หมองไม้ละบ่นี่ ปล่อยลูกกินนั่น เจ้าบักพร้าวอยู่เนี่ย เอาออกเบิดแล้วเหลือทั้งพุ่นน้อยหนึ่งนะเนี่ย ต้องไปหายามา ใส่มันไว้สีดีดี ดีที่ก่อน ยาฆ่าปลวกฆ่าแมลงมัน สีลงไป ลูกหมอกลูกเหม็นมันนั่นใส่ลงไป ป้องกันไว้ มันนั่นแล้วก็สีดเมตตาไล่เสียมไล่ไปน้ำเกลือโรยเข้าไปพร้อมมาเนี่ย เบิ่งดูมันสิ ได้กินหมากบ่บาดเนี่ย